โอเคครับ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ May Piscine Diary Day 00 นะครับผม ก็ในซีรีส์นี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่ผมจะถ่ายบรรยากาศในค่ายของ May Piscine 2024 มาให้ดูนะครับว่าข้างในค่ายเนี่ยเราเรียนอะไรกันบ้าง แล้วแบบบรรยากาศเป็นยังไงสภาพเป็นยังไงนะครับ ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือผมไปลงสมัครโรงเรียน programming ที่หนึ่งในลาดกระบังนะครับ ที่นี่เขามีชื่อเรียกว่า 42 Bangkok นะครับก็คือ 42 Bangkok เนี่ยมันเป็นโรงเรียน programming ที่คุณสามารถเรียนได้ฟรี เพียงแค่คุณต้องอายุประมาณ 18 ปีขึ้นไป หรือคุณต้องจบม .6 ก่อนถึงจะสมัครได้นะครับ ก็ 42 Bangkok เนี่ยมันจะเป็นโรงเรียนที่ไม่มีครูเข้าตอนไหนก็ได้ แล้วก็คือคุณจะทำงานของคุณยังไงก็ได้ ไม่มีdeadline ตราบใดที่คุณสามารถแบบอยู่รอดได้เรื่อยๆ ก็คือทำโจทย์ไปแบบเพื่อต่อเวลาชีวิตตัวเองเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าจะให้พูดกันเลยก็คือมันเป็นโรงเรียนที่เน้นการเรียนแบบ peer to peer นะครับหรือก็คือเรียนกันเองแบกกันเองนะฮะไม่รู้เปิดเน็ตประมาณนั้น ตอนนี้เนี่ยผมได้ผ่านการทดสอบขั้นที่ 1 แล้วนะครับ ซึ่งไอการทดสอบขั้นที่1เนี่ยมันเป็นการทดสอบที่จะเป็นการทดสอบผ่านเว็บนะครับ คือมันจะมีเกมมาให้เรา 2 เกม โดยเกมแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเกมที่เป็น memory test นะครับ ก็คือจะฝึกว่าเราสามารถจำได้แค่ไหนนะครับ มันจะเป็นตารางตารางตารางมาแล้วให้เราแบบกดตามลำดับเนาะ ก็คือแบบ 1 2 3 4 ตามลำดับที่มันขึ้นมานะครับ แล้วก็เกมที่2เนี่ยจะเป็นเกมที่ยาว 2 ชั่วโมงต่อเนื่องนะครับ มันจะเป็นเกมที่แบบว่าจะให้เราใช้block code เนี่ยในการเก็บดาวนะครับ เราจะได้ควบคุมจรวดแล้วก็เก็บดาวทั่วทั้ง map ให้ครบนะครับ ตอนนี้ผมก็คืออยู่ขั้นที่ 2 ก็คือขั้นที่เรียกว่า Piscine นะครับ ต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าค่ายนี้เนี่ยมันจะเป็นค่ายที่ยาวกันต่อเนื่อง 4 สัปดาห์นะครับ โดยที่เราไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือเราจะมีกิจกรรมให้แบบเรียนยาวๆต่อเนื่องกันเลยประมาณ 26 วัน ก็คือเกือบ1เดือนนะฮะ ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับ ก็โดยค่ายนี้นะครับ จริงๆ มันไม่ได้เปิดทั้งปีนะทุกคน 4 เดือนต่อ 1 ปีนะครับ ก็จะมีเดือนในส่วนของมีนา พฤษภา กรกฎาแล้วก็ธันวานะครับ คือเปิดแค่ 4 เดือนต่อ 1 ปี แล้วเราก็ต้องทำการแบบว่าผ่านบททดสอบรอบหนึ่งก่อนใช่ไหมถึงจะเข้ามาได้ แล้วก็เราจะต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่า introduction day ก่อนรอบหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นการแบบว่าพาเราไปรู้จักกับตัวของค่าย Piscine แล้วก็ระบบของ 42 เองว่าเขาเรียนกันยังไง เขาแบบว่าเกรดกันยังไง ประเมินกันยังไงประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นเรื่องพื้นฐานที่แบบต้องรู้ก่อนจะเข้า Piscine เนาะ แล้วก็ช่วงประมาณ 3 วันก่อนที่เราจะเริ่ม Piscine ที่เราลงไปเนี่ย มันจะมีการทำสิ่งที่เรียกว่า ID check นะครับ ก็คือมันจะเป็นการที่เราเนี่ยต้องไปที่ตัว campus ของ 42 แล้วก็ทำการแบบว่าสร้าง ID ก็คือเราต้องมีแบบว่า Account ในการเข้าระบบเขาก่อนเนาะ ก็จะแบบว่าต้องไปเอาบัตรประชาชนยืนยันหลักฐานอะไรให้ครบก่อนวันนั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว Piscine เองเนี่ย Piscine ถ้าเราแบ่งเป็นตามสัปดาห์นะครับ เราจะแบ่งได้เป็น 3 ส่วนนะครับ ก็คือช่วงวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นส่วนที่เขาจะให้เราทำโปรเจกต์นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยมันก็คือจะเป็นโจทย์ชุดชุดหนึ่งที่เขาจะโยนมาให้เราเรื่อยๆนะฮะ เราก็สามารถเคลียร์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะได้ XP กลับมาเป็นรางวัลนะฮะ ค่ายนี้เนี่ย XP มันตันที่ 13 เลเวลนะครับ ก็เท่าที่ผมได้ยิน cadet เขาเล่ากันมาให้ผมฟังนะ cadet ก็คือเป็นนักเรียนที่อยู่ที่นู่นเนาะ คนที่แบบผ่านการคัดเลือกแล้วเขาบอกว่าประมาณเลเวล6เลเวล7ก็น่าจะผ่านแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการที่เราจะตรวจโปรเจกต์ได้เนี่ย เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า evaluation point นะฮะ ซึ่งไอ้ evaluation point เนี่ยมันคือ point ที่ มันเป็นเหมือนแต้มที่ต้องใช้ในการตรวจนะครับ เราจะได้จากการที่เราไปตรวจชาวบ้านเขา สมมุติว่าแต้มนี้หมดเนี่ยเราก็ไม่สามารถตรวจงานได้นะครับทุกคน นั่นแปลว่าอะไร การที่คุณจะอยู่ในค่ายนี้ได้เนี่ย นอกจากคุณจะขอชาวบ้านตรวจแล้วเนี่ย คุณต้องตรวจให้ชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ไม่งั้นคุณจะไม่สามารถตรวจของตัวเองได้ต่อ ถ้าสมมติว่าคุณแบบไม่ได้จริงๆใช่ปะคุณลองไปตรวจชาวบ้านก่อนก็ได้ ดูว่าเขาทำยังไง แล้วเราก็ไปดูดของเขามา แล้วเราก็เอามา implement กับโค้ดตัวเองอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าทำได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นการประยุกต์ใช้ความรู้จากการที่เราไปดูดของชาวบ้านมานะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบ evaluation แล้วก็การตรวจงานนะฮะ แล้วก็ในส่วนของวันศุกร์นะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่า exam นะครับ exam หรือถ้าให้พูดตรงๆก็คือสอบนั่นแหละ มันจะเป็นการประมวลผลเอาความรู้ของที่เราเรียนในสัปดาห์นั้นนะมาอัดเป็นข้อสอบชุดหนึ่งก็คือเป็นโจทย์นั่นแหละ แต่ว่าจะเป็นโจทย์ที่เวอร์ชันฮาร์ดโหดนะฮะ คุณจะโดนจำกัดเวลาให้นั่งอยู่คอมประมาณ 4 ชั่วโมง และสิ่งที่คุณเอาเข้าไปได้ในการทำ exam นะครับ ก็มีแค่กระดาษปากกาและก็หัวของคุณนะครับ ก็ good luck have fun ครับ คือคุณไม่สามารถเปิดดูโค้ดเก่า หรือคุณไม่สามารถแบบเปิดดูอย่างอื่นได้เลยนะ คุณใช้ได้แค่สิ่งที่คุณจำอยู่ในหัวเท่านั้นก็ถ้าใครติวมาไม่ดีเนี่ยก็มีโอกาสแตกได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือเป็นส่วนที่เรียกว่า Rush Project นะครับผม ก็คือไอ้ Rush Project เนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ที่ว่ามันจะเป็นการแบบสุ่มใครสักคนหนึ่งมาอยู่กับเรานะครับ แล้วเราก็จะได้เรากับไอ้คนที่ถูกโดนสุ่มมานั้นอ่ะจะจับกลุ่มร่วมกันแล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับในส่วนของตัว Piscine นะฮะถ้าให้เล่าแล้วก็จะมีจริงๆยังเล่าไม่หมดจะมีส่วนสุดท้ายด้วยก็คือ Final Exam นะครับก็คือจะเป็น exam ครั้งสุดท้ายก่อนที่คุณจะปิดค่ายนี้นะฮะก็คือเป็นเหมือนสอบท้ายค่ายนั่นแหละ ซึ่งไอ้ Final Exam เนี่ยผมบอกเลย how to โหดมากครับเพราะว่ามันจะเป็นการทำ exam เหมือนเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะขยายเวลาเป็นแบบ8ชั่วโมงฮะไอ้ข้อสอบ8ชั่วโมงนั้นน่ะคือมันคือการแบบรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนมาในค่ายตั้งแต่วันที่1อะอัดเข้ามาแล้วรวมภายในวันเดียวสำหรับค่าย Piscine ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะถ่ายบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับทุกคนก็ถ้าสมมุติว่าคลิปมันน้อยหรือแบบผมต้องมาพูดอย่างนี้เยอะๆก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับใครที่เข้าเกณฑ์แบบว่าสมมติใครปีนี้ใครอายุ 18 แล้วนะครับหรือว่าคุณจบม.6 แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองเล่น Piscine ได้นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ของทางเว็บ 42 Bangkok ไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากมาลองเล่น Piscine ของเรานะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ